สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิธีการคัดลอกสินค้าจากระบบ EasyBoss ไปยังร้านค้าต่างๆค่ะ ฟังก์ชันนี้เหมาะสำหรับผู้ขายที่มีร้านค้าหลายร้านค่ะ รองรับการคัดลอกสินค้าจากร้านค้าหนึ่งไปยังอีกร้านค้าหนึ่งอย่างรวดเร็ว หรือรองรับการคัดลอกสินค้าระหว่างแพลตฟอร์มและร้านค้าที่แตกต่างกัน ก่อนที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ ต้องเชื่อมต่อร้านค้าก่อน ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าที่ต้องการคัดลอก หรือร้านค้าที่รับการคัดลอก ส่วนวิธีการเชื่อมต่อร้านค้าให้ดูที่ส่วนช่วยเหลือค่ะ หลังจากเชื่อมต่อร้านค้าแล้ว ก็จะสามารถทำการคัดลอกสินค้าได้ค่ะ เลือกเมนูสินค้า คลิกการคัดลอกสินค้า ในปัจจุบันนี้เรารองรับการคัดลอกสินค้าบางส่วนหรือทั้งร้านค่ะ ในหน้านี้ให้เลือกแพลตฟอร์มที่ต้องการคัดลอก เช่น วันนี้เราต้องการคัดลอกสินค้าจากร้านค้า TikTok ไปยังร้านค้าอื่น คลิกแพลตฟอร์ม TikTok ต่อมาเลือกร้านค้าที่ต้องการคัดลอก เลือกสถานะสินค้า หรือสามารถใช้ชื่อสินค้าหรือ ID สินค้าก็ได้ค่ะ หากคุณต้องการค้นหาสินค้าด้วยเงื่อนไขอื่นๆ ให้คลิกการค้นหาขั้นสูงค่ะ เลื่อนลงมา เลือกสินค้าที่ต้องการคัดลอก สินค้าทั้งหมดที่ยังไม่ได้คัดลอกจะอยู่ในนี้ ตรงนี้สามารถคัดลอกเป็นชุดได้ ส่วนปุ่มด้านขวาสามารถคัดลอกได้เพียงชิ้นเดียว จากนั้นคลิกคัดลอก ในหน้าต่างนี้เลือกร้านค้าที่ต้องการรับการคัดลอก หากสินค้าที่คุณเลือกต้องการคัดลอกไปยังร้านค้า Lazada ให้เลือกแพลตฟอร์ม Lazada เลือกร้านค้า Lazada แล้วตรงนี้สามารถตั้งค่าเงื่อนไขการคัดลอกสินค้าได้ เสร็จแล้วคลิกยืนยัน แล้วสินค้าทั้งหมดที่คัดลอกแล้วก็จะอยู่ในรายการคัดลอกแล้ว หรือคลิก Lazada ด้านซ้ายเพื่อดู หากลูกค้าต้องการไปแก้ไขข้อมูลสินค้าที่คัดลอกเมื่อกี้ ให้คลิกปุ่มแก้ไขในรายการกล่องล่าง เพราะสินค้าทั้งหมดที่คัดลอกมาจะต้องเก็บไว้ที่รายการกล่องล่างก่อน เมื่อแก้ไขข้อมูลสินค้าสำเร็จ คลิกเผยแพร่ สินค้าก็จะถูกเผยแพร่ไปยังร้านค้า Lazada สำเร็จค่ะ หากไม่ต้องการแก้ไขให้คลิกเผยแพร่โดยตรงค่ะ ต่อมาคือการคัดลอกสินค้าทั้งร้าน หากต้องการคัดลอกสินค้าทั้งร้าน ให้คลิกปุ่มคัดลอกทั้งร้าน ในหน้าต่างนี้ ด้านซ้ายคือร้านค้าที่ต้องการคัดลอก เลือกร้านค้า เลือกสินค้า เราสามารถเลือกตามเงื่อนไขได้ค่ะ ตรงนี้ตั้งค่าเงื่อนไขการคัดลอกอีกด้วย แล้วด้านขวาคือร้านค้าที่ต้องการรับการคัดลอก เลือกแพลตฟอร์ม เลือกร้านค้า เราสามารถคัดลอกไปยังร้านค้าหลายร้านในครั้งเดียวนะคะ เสร็จแล้วคลิกคัดลอกไปยังกล่องล่าง แล้วลูกค้าสามารถไปดูที่รายการคัดลอกแล้ว หรือกล่องล่างก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ การคัดลอกสินค้าทั้งหมดมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ